สวัสดีครับพบกับผมนะครับหัดวิ่งกับบังนิ EP ที่ 69 นะครับ ก็อโมริน ถูกปลดแล้วนะครับ ใจผมนี่ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้โกรธอมรินนะครับ ไม่มีคนที่เก่งนะครับ แต่ว่า โอเคครับ เองไปถูกต้องแล้วครับอโมริน <laughs> เอ้ยพายุสงบเลยเว้ย เอ้ย สบายเลยพวกเรา เดี๋ยวกลับมาใช้ระบบ 4 4 5 1 นะครับ 4 2 3 1 ก็โค้ชเฟชเชอร์และเฟชเชอร์ เราจะมีโซชากับคาริกมาช่วยด้วยเอ้ย นี่เลือดผีมันข้นจริงๆเลยเว้ย <laughs> โอเคครับก็ เดี๋ยววันนี้เราจะไปวิ่งกันนะครับ พรุ่งนี้นะครับวิ่งสัก10 กิโลเลยครับโชว์แฟนหน่อยฉลอง <laughs> โอเคครับก็ ยินดีกับปีศาจแดงนะครับที่ ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้มาได้นะครับก็ หวังว่าเราจะ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับพวกเราแฟนๆชัยโยครับชัยโย <laughs> โอเคโอเค มีความสุขจังวุ้ย <laughs> สวัสดีวันปีใหม่พอให้บรรดาเราเล่นสุขี ก็ได้จงปานี ขออภัยจงสวัสดี สวัสดีตั้งแต่บัดนี้ เฮ้ยเลี้ยงลูกเหรอ เฮ้ยนายนี่มัน
ใช่
เก่งนี่หว่า เฮ้ย
นายรู้สึกไงบ้างอ่ะ
โอ้ ผมรู้สึก
ตั้งแต่ปลดอามูลินอ่ะ
เสียใจมากเลยโค้ชเขาทำดีแล้ว
เสียใจเหรอ หนังหน้านายมันตรงกันข้ามนะ
<laughs> โอ้ เฮ้ยเลี้ยงลูกเก่งนี่นา
ได้
ชื่ออะไรนี่
ฟาอิด
ฟาอีดเหรอโอ้แปลว่า
ทำลูกก็เก่งนะ
จริงเหรอ
ไม่ใช่แค่เลี้ยง
แปลว่าอะไรฟาอีด
ฟาอิดอ่ะ
ชื่อนี่สำคัญนะสำหรับมุสลิม
เราลืมอ่ะแต่ความหมายดี
ว่าในตั้งเรียกชื่อเด็กนี่ก็คือ
เราลืมอ่ะมาเลยอ่ะ
คำขอของพ่อนะขอให้ลูกชายเรามุฮัมมัดอาดิบ
แต่ มูฮัมหมัดอาดิบ
อาดิบแปลว่าผู้มีมารยาทดี
สุดยอด นายตั้งชื่อถูกอ่ะ
ถูกต้องครับฟาอิด
เดี๋ยวบัสเซอร์ก่อนนะ
เฮ้ยทำไมฟาอิดจะเชียร์แมนยูเหรอ แน่เลยดูสายตานี่ก็ปาจีซุง
ใช่
เฮ้ยแมนยูใช่ไหม
เฮ้ยเว้ยเว้ย
เฮ้ยโอ้เรามาชุมนุมอะไรนะ
ความหมาย
ความหมายของฟาอิดก็คือ
อิด เราลืมอ่ะ
ชายผู้รักในเลือดสีแดง
ใช่
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวจริง
ปะเอะ แปลว่า
ฟาอิส รู้จักปาร์คจีซงไหมลูก นั่นแหละเฮ้ย
ผู้ชนะ
ผู้ชนะ
โอ้
อ๋อ
ย ถูกต้องเนี่ย
แสดงว่าเขาไม่ต้องเขาไม่น่าจะไม่
ผู้ประสบความสำเร็จ
โอ้โหผมไม่ได้เชียร์แมนยูแล้ว <laughs> เราก็ไม่ได้เชียร์อาร์เซนอลเลยนะ น่าจะไปเชียร์แมนซิตี้อ่ะ
ใช่ใช่ เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
อ๋อ
มันเป็นยุคทองเลยนะ
นายเป็นไงบ้างทีมนายนี่มันไหลฟ้าไต่ระดับเลยนะ ทีมเขาเสมอกันรัวๆไอ้นี่มันชนะอยู่ทีมเดียว
เดี๋ยวเจอลิเวอร์พูลเราขอเอาคืนแล้วกันนะ
นายขอคืน
ใช่
นายเจอเมื่อไหร่
เจอคือวันศุกร์
วันศุกร์นี่หรอ
เออ
ฝากนายช่
ตีสามตีสาม
วยจัดการทีมลิเวอร์พูลหน่อยนะ
จัดการอ่ะ
เรา
ที่จริงเขาต้องยอมให้ผมมั่งหน้าวันก่อนผมแพ้แล้ว
ยอมได้ไงทีมนายตอนนี้ทีมนายมันเด็ด
เด็ก
ลิเวอร์พูลตอนนี้เขากำลังไล่โค้ชอยู่เขาอยากให้ทีมแพ้
นี่อ่ะ
ใช่
ฟอร์มดีขนาดนี้นะ
ใช่
อยากให้ทีมแพ้
เขาอยากให้ทีมแพ้เขาอยากปลดโค้ช
นี่อ่ะเหมือนแมนยูเหรอ เหมือนแมนยูใช่ไหม
<laughs> ฟาอีดผู้ชนะ
ผู้ชนะผู้ประสบความสำเร็จ
ผู้ชนะ ไอ้ยา
เออบ้านลืมเดี๋ยว
ขอแค่ชนะในโลกนี้ก็พอแล้วนะ
ใช่โลกหน้าด้วย
โลกหน้าช่างมัน เอาโลกหน้าเอาสิเอาโลกหน้า
ใช่โลกหน้าแหละสำคัญสุด
โลกนี้ไม่เอา
เออ โลกนี้มันไม่ยั่งยืน
<laughs> ถูกต้องเลยครับ
เดี๋ยวสักพักนายก็ตายแล้ว
ถูกต้องเลยโอ้โหนายนี่
นายน่าจะตาย
เข้ามาดู มังแล้วครับปืนใหญ่เลี้ยงเด็กเลี้ยวพูลแล้วครับอ๋อไม่ใช่
โอ้มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานี่ก่อน
ไปเดี๋ยวมาดูเด็กหน่อย ไปอีก โอ้ไฟนี่เก่งจริงๆเลยอ่ะ โอ้นี่ดูกล้องเลยดูกล้องนะเดี๋ยวดูกล้องนะฟาอิดนะ ผู้ชนะ10 ทิศ เห็นไหม เห็นฟาอิดไหม นี่ฟาอิด ปุ่มแปลว่าผู้ชนะ เฮ้ย เดี๋ยวโตขึ้นมาเชียร์แมนยูนะ ไม่ไหวคือนายแพ้ใช่ไหม
แรงเกิน ไม่เสมอ
เสมอ นี่กล้องที่นายขายเรานะ ถ่าย 8K แล้วเบื่อไม่อยากขายแล้ว 4K
แล้วจุอ่ะความจุ
ไม่รู้ไม่สนใจ มันต้อง
ต้องเอาใส่คอมบ่อยๆ
ใช่ใช่
เย้
เอ๊ะ
เย้
ผู้ชนะ ฟาอิด
เย้ละ แบบเซ่
เลี้ยวพูลก็ ไม่ค่อยดีนะฟอร์ม
ไม่รู้สิ
แต่ว่า แมนยูกำลังจะคืนชีพ พอแมนยู
ปวดคอแล้ว
ฮะ
<laughs> ปวดคอแล้วเลย
แมนยูกำลังจะกลับมาครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลก็หนาวก็เป็นแถว ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ยจะล้มไหมเนี่ย
ไม่ลงแต่ว่ามันเอียง
ฟาอิด
เอียง
เชียร์แมนยูแหละ รับรองมีอนาคตสดใส โอเค ลูกชาย บูดีมันนะครับโอ้เท่จริงๆเลยหนู นี่ครับเราจะมาดูสีหน้าเด็กผีนะครับสีหน้าเด็กผีทำไมดูมีความสุขจังเลยอ่ะทั้งที่ทีมกำลังปลดโค้ช
แล้วเปลี่ยนโค้ชแล้วให้นี่ไปเป็นแทน
ผมเป็นไม่ได้หรอกถ้าผมเป็นนี้ผมเล่นกองหน้า6ตัว กองหลังผมเล่นตัวเดียวพอแล้ว นี่เรามาดูการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับ ลีดยูไนเต็ดนะครับตอนนี้อโมรินก็ถูกปลดแล้วนะครับ ก็คนที่มาคุมก็คือดาร์เรนเฟลเชอร์นะครับ ส่วนระบบทีมใช้เป็น 4-5-1 นะครับตอนนี้ ลีดคุมเกมอยู่แล้วครับ ลีดชุดนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับ ลากมาแล้วครับ บอลจ่ายให้โอ้โหลูกนี้ไม่เข้านะครับ ไปนะครับในประตู เด็บเม่นรับเม่น เราไม่เอาจ่ายให้แฮปเบนครับ แฮปเบนเลี้ยงจ่ายให้ เอมโบโมกลับมาจาก แอฟริกายิงเอมโบโมยิงโอ้โหยิงไปไหนเนี่ยฮะ ยิงประตูแล้วครับ ตอนนี้โอ้ตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชนี้ ทีมดีขึ้นเยอะเลย โอ้ ลีดก็ตอนนี้เบียร์บอลมาแล้วครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่ลีดนะครับ ลีดคุมเกมโอ้โห ลีดยังเล่นดีโอ้โหใจลูกนี้โอ้โหยิงไปแล้วครับเชสโก้แล้วครับโอ้โหเชสโก้ พอเปลี่ยนทีมทีนึงยิงเลยนะครับ แน่นอนจริงๆเลยเอาลีดลำเลียงบอลมาครับ ลีดมาจ่ายพลาดติดเฮเว่นนะครับเฮเว่นจ่ายให้โอ้จ่ายให้เอมโบโม รับไม่ติดนะครับน่าจะล้าจากทีมชาติมา เอาตรงนี้โอ้เฮเว่นแล้วครับโอ้โหเฮเว่นเล่นดีมากเลยเฮเว่นมานี่ เอมโบโมครับเอมโบโมจ่ายคืนให้เชโก้ ลากโอ้โดนสกัดนะครับโอ้โห จ่ายคืนแล้วโอ้โหนี่ลีดคุมเกมนะครับลีด ยังเลี้ยงอยู่นะครับลีดยิงลูกนี้โอ้โหเลยไม่บอกว่าไม่เข้าแน่นอนเดี๋ยววันพุธหน้าทีมผมจะย้ำหน่อย
เจออะไร
เจอทีมอะไรนะแบร์
เปลี่ยนโค้ชเหรอ หรือว่าไม่มีโค้ช
รู้สึกจะเป็นทีมอ่อนๆอ่ะ
นี่
<laughs> ตอนนี้โมได้ ตอนนี้โมได้ นะครับลงนี้ครับ ลีดลำเลียงเกมแล้วครับ จ่ายคืนหลังนะครับ นี่แหละครับ แฮมเว่นจ่ายครับ จ่ายให้คาเซมิโร่ จ่ายให้ เชโก้ลากเชโก้ จ่ายให้เอมโบโมโอ้โหลูกนี้โทนสกัดนะครับ ลีด เลี้ยงลีดโอ้โหลีดหลอกลูกนี้โอ้โหจ่ายพลาดไม่หนึ่งโอ้เฮเว่นได้แล้วครับ จ่ายให้ เอมโบโมจ่ายให้เชด ให้เฮเว่นขึ้นมาเชโก้ยิงง่ายๆเลยครับโอ้โห แมนยูชุดนี้โหดจริงๆ ตั้งแต่เป็นโค้ชนี่ยิงกระจาย โอเคครับแมนยูชนะไป7-0นะครับโอ้โหรูปนี้ ลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลพบกับ ลิเวอร์พูลเจอใครนะวันนั้น ลิเวอร์พูลเจอใครนะ โมงที่ผ่านมา ไม่ใช่มั้งน่าจะเป็นฟูแล่มครับมาลิเวอร์พูลเจอฟูแล่มนะครับ โอ้นี่อ๋ออาริซอนจ่ายให้ลัมเมลแล้วก็ลัมไม่ใช่อาริซอนจ่ายให้ฟันได อาริซอนโอ้โหอาริซอนพลาดแล้วครับโอ้โหลูกนี้ ต้องเรียกว่าอ่อนเลยแล้วครับลูกนี้โอ้โหอาริซอน
รู้เลย
ไปเลยครับไปเลยไกลๆเลยครับอาริซอน ตอนนี้ครับเปลี่ยนทีมแล้วก็อาริซอนคนใหม่นะครับ จ่ายบอลแล้วครับแล้วก็ จ่ายให้ กักโปครับโปโอ้ตอนนี้ทีม ฟูแล่มครองทีมของบอลโอ้ฟูแล่มล้มแล้วครับ เอเตติโก้ครับโอ้โหล่างลูกนี้ จ่ายมาแล้วครับ ฟูแล่มลำเลียงเกมได้สวยงามนะครับ เรียนรู้นี่ครับสีแล้วครับฟูแล่มจ่ายยังสวยโอ้โหจ่ายตัดหลังครับโอ้โหลูกนี้แอนเจติโก้รับบอลนะครับ เจโก้จ่ายคืนให้ฟานไดนะครับ ฟานไดกำลังมองฟานได หลอกล่อฟานไดโยนให้เอเจติเก้เจแต่ได้จ่ายผ้าแล้วโอ้โหเจเก้นี่อ่อนมากเลย อันเจติเก้หนึ่งฟานไดจ่ายให้ โอ้นี่จ่ายให้เวียดจ่ายผ้าแล้วครับโอ้โหลูกนี้ ไปครับ อ๋ออลิซอน อ๋อจ่ายคืนให้ อ๋อนี่ครับ โอ้โหลูกนี้ อีสักยิงนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ตีห้า นะครับ ตี 5:41นะครับ ก็ เหมือนฝนจะตกนิดๆนะครับ แต่ว่า ฝนจะตกเราก็จะไปวิ่งนะครับ <coughs> ก็ ฝน ทำให้เรา หยุดวิ่งไม่ได้หรอกครับ <laughs> ก็ไปบนเขากันเลยครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 69 แล้วนะครับ ก็ <coughs> ไปก่อนแล้วครับอมรินทร์ <laughs>
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5:54นะครับ ก็ ความมืดนะครับ โอ้พี่ไก่ครับพี่ไก่
โอ้ตัดผมเลยวันนี้
<laughs> โอ้พี่ไก่นี่ฟิตจริงๆเลยนะ ขยันจริงๆเลย ต่อไปวิ่งกันดีกว่าพวกเรา
นะครับก็ฝนตกหนักเลยนะครับ ก็เรามาวิ่งใน ที่ร่มแทน ก็ ลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูล ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังตามหลังแมนยูอยู่นะครับ3 คะแนนแล้วครับ ลิเวอร์พูลกำลังตามหลังแมนยูอยู่นะครับลิเวอร์พูลแซงแล้วครับโอ้ลิเวอร์พูลแซงแล้วครับ โอ้โห อยากได้สล็อตอะ <laughs> อยากได้สล็อตอะได้ไหม
เอาไปเลย
จริงเหรอ ไม่เสียดายเลยเหรอ
ไม่เสียดาย
ทำไมอ่ะ
มันกลาง
เล่นดีนะสล็อต
สล็อตเล่นดีอ่ะ
เล่นดีนะ
แต่แม่ง ไม่เหมือนกันทั้งวัน
โอ้โห
ผมคือแมนยู
โอเคนะ มืดมากเลยนะฝนมันตก ดู
วิ่งทางไม่อยู่
ท่าวิ่งนาย
2 กิโล
นี่ดูท่าวิ่งกัน นายไปเที่ยวเป็นไงบ้างไง
โอเค
โอเคคือสนุกเหรอ
เด็ก happy
อร่อยอ่ะกับข้าวอร่อยอ่ะ
ข้าวไม่อร่อย บอกเลยข้าวไม่อร่อย
ไม่อร่อยเลย อุตส่าห์ไปตั้งไกล
สู้เมืองไทยไม่ได้ ไปเที่ยวบ้านเขาไปช้อปปิ้ง
อ๋อไปช้อปปิ้ง
ไปซื้อรองเท้าไง
นาย
ทีมเราก็น่าเบื่อ
ทีมนายคือเต็งหนึ่ง
จริงๆถ้าคุณถ้าไม่เสมอเยอะเกินไปนะ แม่งอาร์เซนอลหนาวอ่ะ
อ๋อ
ใจเราก็ยังลุ้นว่าแมนซิตี้จะ
เพราะว่ามัน
เบียด
อ๋อ
กลับมาชนะ
โอ
อาร์เซนอลก็คงจะเศร้าอีกหนึ่งฤดูกาล
้ ไม่เจ็บแค้นเลยอาร์เซนอลมา <laughs> อ๋อใช่ใช่
มันห่าง6 แต้มใช่ไหม ไอ้แค้นไม่แค้นหรอกเรากลัวนายต้องเสียเสื้อให้มัง
อ๋อโอ้ยเราเตรียมเก็บตังค์ไว้ละไม่มีปัญหา
จริงเหรอ ไม่อยากให้มังประสบความสำเร็จ
ซื้อเงินผ่อน
นายรีบลงเลยนะคลิปนี้
โอเคโอเค
บอกไว้เลยว่ามังต้องลงแชมป์
อายา โอเคโอเค
เราเชื่อว่านายก็อยากให้แมนซิตี้แชมป์
<laughs> โอ้ยเราไม่แสดงเสื้อหรอกถือว่าทำบุญทำทาน
เราถามจริง เราถามจริงถ้านายเลือกว่าระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลนายอยากให้ใครแชมป์เอาพูดแบบจากใจนะขอจากใจ
เรา ไม่อยากให้ใครแซงทั้งคู่อ่ะ
นายคงอยากให้ลิเวอร์พูลแชมป์
<laughs> โอ้ลิเวอร์พูลเอาแมนซิตี้ดีกว่านะแมนซิตี้นะ
นายก็เร็วเหมือนกันนะ โอเคนี่
<laughs> โอเคลุยครับกลางฝนไปแล้ว ฝนมันตกนะครับก็เลย
ยังไงก็แสดงความยินดีกับนาย
ทุกคนก็เลยต้องหยุดวิ่ง
อโมริมไปแล้วทุกอย่างน่าจะดีขึ้น
อาโมรินนะครับ โอเค
เอายังไงช่วยบอกอโมริมดึงสล็อตไปด้วยนะ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ สนามบอลนะครับก็ฝนตกนะครับ นักวิ่งก็ กลับกันหมดแล้วนะครับ ก็เหลือเฉพาะผมนะครับ วันนี้วิ่งได้4 กิโลแล้วครับเฟส17นะครับ เฮ้ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้วิ่งครบ4กิโลพอดี ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับวันนี้ก็จบการวิ่งแค่นี้นะครับ EP ที่69นะครับก็ฝากติดตามช่องตีกันเราป่วยนะครับ ติดฝนติดฝน นี่ก็ เป็นเวลา7 โมงแล้วครับ7 โมงเช้าครับก็เดี๋ยวเราจะพาลูกไป โรงเรียนแล้วครับก็วันนี้วิ่งได้ประมาณ4 กิโลนะครับวิ่งช้าๆนะครับฝนก็ตกนะครับ ถึงฝนจะตกแต่เราก็ยัง สู้นะครับ เราสู้เหมือนเด็กผีนะครับเราสู้แหลก <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อากาศแต่ว่าก็ยังพอวิ่งได้นิดหน่อย โอเคครับเจอกัน EP หน้าครับ